ก็จะสอนวิธีการใช้ระบบนะครับ ตัวเก็บระบบนะเป็นระบบเก็บข้อมูลการขนส่งสินค้าของแต่ละค่ายนะครับ ก็มีค่ายไหนเราก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ เพิ่มได้เรื่อยๆ นะครับถ้ามีค่ายไหนเพิ่มเข้ามาเราก็แอดเข้าไปอีกนะครับ เวลากดเข้ามาดูเนี่ย อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ เข้าหน้าเว็บเนี่ย หน้าแรกเนี่ยจะเป็น หน้าของคนที่ใช้ข้อมูลทั่วไปเฮ้ยอยากมาดูว่า Kerry Flash J&T นำส่งเท่าไหร่นะครับ ก็กดเข้าว่าแสดงนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า สหสัตว์เคอรี่เนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะครับ มีการบรรจุภัณฑ์ อะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ ตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเขียนรีวิวลงไปได้นะครับ จะชมจะติชมหรือว่าจะแนะนำอะไรก็เข้ามาได้ โดยที่แอดมินเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับ เข้ามาที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดเป็น2แท็บนะครับ มีหน้าบ้านนะครับ แล้วก็หลังบ้านของแอดมิน แอดมินก็เข้ามาเพิ่มนะครับก็ล็อกอินเข้ามาครับแอดมิน รหัสก็ใส่เข้าไปครับ123ก็กดเข้ามาครับ ก็จะมีข้อมูลพื้นฐานก็คือจังหวัดนะครับ มีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เพิ่มไปทุกจังหวัดเลย ตอนนี้ก็เพิ่มให้7จังหวัดนะครับ เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ตาม Copy วาง Copy วางเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้มีจังหวัดไหนไม่กรอกบ้าง สมมติว่าจะกรอกตราดเข้าไปนะครับ ก็ใส่ตราดเข้าไป กดบันทึกครับ ก็กด refresh ทีหนึ่งครับ F5 ทีหนึ่งก็จะเจอตราด ต่อมาบรรจุภัณฑ์ครับ บรรจุภัณฑ์มีแบบไหนบ้างครับ ก็ ให้เราใส่เข้าไป อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ต่อไปเป็นบริษัทขนส่งก่อนนะครับ มาที่บริษัทขนส่ง สมมติว่าเราไม่เอาอันไหนเรากดลบทิ้งครับ เราก็กด refresh ทีหนึ่ง มันก็จะหายไปครับ หายไปเลย ที่หน้าบ้านก็จะหายไปด้วยครับ เห็นไหมมีอยู่ใช่ไหมครับ กด refresh ทีหนึ่งก็จะหายไป นะครับ แบบนี้ ต่อมาเรามาเพิ่มครับ เพิ่ม เราก็มาเพิ่มว่าไอ้ขนส่งเนี่ยมันมีจังหวัดไหนบ้างครับ เราก็มากดเพิ่มตรงนี้ เช่นไปรษณีย์ไทยนะครับ ไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะครับ แล้วก็ใส่ไปทุกจังหวัดเลยนะครับ มีจังหวัดไหนบ้าง มันก็มาจากจังหวัดเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย ถ้ามี77จังหวัดก็ใส่ไปเรื่อยๆครับจนครบ77จังหวัด จังหวัดไหนที่กรอกลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกให้ เรากดบันทึก กด refresh ทีหนึ่งครับ จะขึ้นไปรษณีย์ไทยขึ้นมาแบบนี้ ถ้าอย่างเคอรี่เนี่ยเมื่อกี้เราใส่ตาดเข้าไปใช่ไหมก็มากดแก้ไข ยังไม่มีตาดใช่ไหมแล้วก็มาใส่ตาดเพิ่ม กดบันทึก แล้วก็มาดูหน้าเว็บตรงนี้นะเคอรี่นะแสดง ตอนแรกไม่มีตาดใช่ไหม พอเรากด refresh ทีหนึ่งตาดก็จะมาเห็นไหมครับ กด Ctrl ก็ได้กด Ctrl F5 นะครับตาดก็จะเข้ามา เราก็กรอกให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะให้คนอื่นเข้ามาดูอะไรประมาณเนี้ย เวลากรอกขนส่งก็กรอกตรงนี้แหละ ก็กรอกเข้าไป เห็นไหมเรามีไปรษณีย์ไทยแล้วใช่ไหมเนี่ยไปรษณีย์ไทยก็ EMS ก็จะโผล่ขึ้นมา ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยก็ยังไม่มีอะไรแสดงเลยเห็นไหม บรรจุภัณฑ์กับรีวิวยังไม่มี ตอนนี้ไปที่บรรจุภัณฑ์ เราก็กดเพิ่มบรรจุภัณฑ์ ก็เลือกขนส่งเลยก็คือไปรษณีย์ไทย บรรจุภัณฑ์สมมติว่ากล่องสมมุติ กล่องเล็ก ราคา5 บาทน้ำหนัก1 กิโลระยะเวลา2 วัน ค่าขนส่ง50 บาท กดบันทึก นะ กด refresh ทีหนึ่งก็จะขึ้นมาเห็นไหม คราวนี้เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆเลย ตรงหน้าเว็บเนี่ยเห็นไหมไปรษณีย์ไทยบรรจุภัณฑ์ยังไม่มีถูกปะ เมื่อกี้เราเพิ่มเข้าไป เห็นไหมมันก็โผล่ขึ้นมา เนี่ยเราก็เพิ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนรีวิวก็เขียนตรงนี้ได้เลยเขียนรีวิวนี่ก็ให้สำหรับคนทั่วไปนะสามารถเข้ามาเขียนรีวิวได้ สำหรับ แต่ละขนส่งนะครับนี่ก็คือตัวระบบนะ ก็มีแค่นี้แหละก็ แอดข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆ